สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มหนักชุดใหญ่ กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีชุดใหญ่ใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินราบเป็นหน้ากลอง และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่น และปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah คนสำคัญ ดับสยองคาตึกเรียบร้อย และกองทัพอิสราเอลทำลายท่าเรือขนอาวุธของกลุ่ม IRGC ที่อิหร่านส่งมาให้เสียหายยับเยินไม่สามารถขนอาวุธมาให้ IRGC ได้ และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนายพลโยอาฟ Gallant ลั่น ถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงในฉนวนกาซาแต่จะไม่หยุดโจมตี Hezbollah โดยเด็ดขาดจนกว่า Hezbollah จะหยุดโจมตีอิสราเอลและจนกว่าประชาชนชาวอิสราเอลจะอพยพกลับพื้นที่บ้านของตัวเองในทางภาคเหนือได้ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีฐานที่มั่นและตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างหนักนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะบริเวณกาซาซิตี้นะครับใจกลางของฉนวนกาซาถูกกองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างหนักหน่วงเลยนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่เหลือตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนี้นะครับซึ่งเป็นภาพที่รุนแรงมากๆเลยนะครับพี่น้องที่ระเบิดเจแดมน้ำหนัก 2,000 ปอนด์ของกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายชีวิตทหารกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่ประจำการอยู่ในตึกสูงต่างๆในกาซาซิตี้แห่งนี้คาดว่างานนี้ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมอย่างหนักแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าจะรอดได้ยังไงนะครับสำหรับชีวิตทหารกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่ไปบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาก่อนนะครับและมิหนำซ้ำยังจับประชาชนผู้บริสุทธิ์ไปเป็นตัวประกันอีกนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ตามมากวาดล้างซัดตึมอย่างสาสมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลรายงานในข่าวนี้ว่ามือปืนฮามาสหลายสิบคนถูกสังหารโดยกองทหารอิสราเอลที่ปฏิบัติการใหม่ในฉนวนกาซาในกาซาซิตี้ในเมื่อวานนี้นะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้โดยท่ามกลางการโจมตีที่ดำเนินการโดยกองกำลังภาคพื้นดินหน่วยกองพลที่ 99 ของกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองทหารอิสราเอลค้นพบอาวุธยุทโธปกรณ์ของฮามาสจำนวนมากด้วยนะพี่น้องและเมื่อวานนี้ได้เริ่มปฏิบัติการในย่านทางตอนใต้ ของกาซาซิตี้นะครับน้องและทางภาคตะวันตกที่ระบุว่าเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮัดอิสลามนะครับที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงของกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลและการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินจำนวนมากนะครับพี่น้องและยังระบุว่ากองทหารอิสราเอลได้สังหารมือปืนฮามาสและทำลายอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสได้หลายจุดด้วยกันนะครับพี่น้องสัตตึมสัตตึมใส่กันไม่ยั้งนะครับรุนแรงดีจริงระเบิดของกองทัพอิสราเอลที่ปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปบุกเข็นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลก่อนและชาวไทยรวมถึงชาวโลกด้วยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมางานนี้วันนี้มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวถึงยันประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่ต้องเดือดร้อนเพราะกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแบบนี้นะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลอีกแล้วนะครับที่ได้ส่งทั้งเครื่องบินรบเทพรวมถึงโดรนโจมตีถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้กล่าวว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพและโดรนโจมตีทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อย่างต่อเนื่องในทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนหลายเมืองด้วยกันนะครับและระบุว่าได้กำจัดแกนนำทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้ด้วยนะครับที่ชื่อมุตตาฟาฮัตซินซันมานะครับผู้ก่อการร้าย Hezbollah ในพื้นที่ลาเลนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนโดยฮัสซันซันมานั้นเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการในหน่วยจรวดและขีปนาวุธของ Hezbollah นะครับมีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินการโจมตีก่อการร้ายหลายครั้งต่อรัฐบาลอิสราเอลนะครับมางานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้โจมตีสวนกลับอย่างหนักจนทำให้สามารถปลิดชีพเขาได้ในที่สุดและทำลายฐานที่มั่นและโครงสร้างทางทหารโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวกับทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้อย่างต่อเนื่องนะครับซัดตึ้มซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งต่อเนื่องนะครับส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ทั้งแกนนำคนสำคัญและริ้วล้อของพวกเขาดับเกลื่อนสยองจำนวนมากไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือยมบาลในนรกต่อไปนะครับที่เป็นการกระทำของเขาเองนะครับเป็นผลกรรมของเขาเองที่ทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับเพื่อช่วยฮามาสทั้งที่ฮามาสมากระทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลก่อนแท้ๆแล้ว Hezbollah ยังจะมาช่วยเหลือฮามาสกระทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลอีกงานนี้ถือว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นเศษอิฐเศษปุ๋ยในพื้นที่ของฐานที่มั่นของตัวเองต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ใช้กองทัพอากาศอีกแล้วนะครับโจมตีท่าเรือที่สำคัญนะครับที่กำลังจะมีการขนส่งอาวุธจากอิหร่านไปให้กลุ่ม IRGC ว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องโดยข่าวรายงานไว้ว่า มีการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะขนส่งอาวุธของอิหร่านที่ท่าเรือลาตาเกียนะครับบนชายฝั่งของซีเรียใกล้กับเมืองบานียะนะครับซึ่งต้องสงสัยว่ากำลังขนอาวุธสู่ตำแหน่งของ IRGC และกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับจากนั้นกองทัพอิสราเอลนั้นก็ไม่ยอมให้กระทำเช่นนั้นนะครับจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพโจมตีใส่เรือลำดังกล่าวและท่าเรือดังกล่าวนะครับจนทำให้เกิดไฟลุกโชติช่วงชัชวาลเลยนะครับพี่น้องและบางรายงานระบุว่าที่ปรึกษา IRGC ถูกกำจัดด้วยนะครับในการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลในครั้งนี้นะครับพี่น้องที่สื่อของต่างประเทศและสื่อของอิสราเอลรายงานไว้นะครับสื่อเยรูซาเล็มโพสต์นะครับพี่น้องที่ระบุว่ามีการโจมตีทางอากาศของกองทัพอากาศอิสราเอลใส่ท่าเรือแห่งนี้ทำให้กลุ่มก่อการร้าย IRGC รวมถึง Hezbollah ไม่สามารถเอาอาวุธของอิหร่านมาเล่นงานประเทศอิสราเอลได้นะครับที่กองทัพอิสราเอลนั้นโจมตีตำแหน่งเหล่านี้โดยเฉพาะรถขนอาวุธเหล่านี้รวมถึงเรือขนอาวุธอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้มาเป็นภัยคุกคามของประชาชนชาวอิสราเอลได้ต่อไปนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่นายพลโยอาฟ กาลันรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลได้ประกาศว่าอิสราเอลนั้นจะยังคงสู้รบกับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนต่อไปแม้ว่าอิสราเอลจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาก็ตาม ผมได้ออกคำสั่งที่ชัดเจนแก่กองกำลังทั้งทางภาคใต้และภาคเหนือซึ่งเป็นสองภาคส่วนที่แยกจากกันแม้ว่าเราจะบรรลุข้อตกลงตัวประกันและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ต่อไปถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงในฉนวนกาซาก็ตามเว้นแต่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลเองนะครับเขากล่าวระหว่างที่เยือนกองทหารอิสราเอลในภูมิภาคภูเขาเฮอร์มอนนะครับได้กล่าวเพิ่มเติมว่าแม้ว่าจะมีการหยุดยิงในฉนวนกาซาที่นี่เรายังจะคงต่อสู้ต่อไปและทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่มีต่อประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือ และกาลันกล่าวว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และกลุ่มก่อการร้ายพันธมิตรในเลบานอนได้สูญเสียสมาชิก 450 คนจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลรวมถึงผู้บัญชาการระดับกองพล 15 คนและอีก 3 คนในระดับกองพลมันเป็นสิ่งสำคัญมากและผลลัพธ์ก็ปรากฏให้เห็นว่าพวกเราได้กำจัดกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้มาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศของเรากาลันกล่าวไว้นะครับพี่น้องคาดว่าจะต้องโจมตีอย่างหนักต่อเนื่องต่อไปแน่นอนกับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หากยังไม่หยุดเหิมเกริมหรือยังไม่มีการเจรจาหยุดยิงกับ Hezbollah อย่างเป็นทางการนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ